นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ครับ ในคาบนี้เราจะมาดู ทบทวน ระยะห่างระหว่างจุด2จุดในหัวข้อแรกนะครับ มาดูก่อนว่าสูตรที่ใช้ในการหาระยะห่างระหว่างจุด2จุด สมมติให้ว่าจุด A เป็นจุด x 1 y 1จุด B เป็นจุด x 2 y 2สูตรที่เขาใช้ในเรื่องนี้ หาระยะห่างกำหนดให้เป็น r เท่ากับอะไรครับ r เท่ากับอะไร รากที่2ของ
x 2ลบ x 1ยกกำลังสองบวกกับ y 2ลบ y 1ยกกำลังสอง
กำลังสองนะครับ เมื่อจุดที่กำหนดให้คือจุด A และจุด B นี่คือสูตรที่ใช้ระยะห่างระหว่างจุด2จุด ก็ พอเราทราบ x 2เป็นอะไร y 2เป็นอะไร x 1เป็นอะไร y 1เป็นอะไรเราก็จับลงไปแทนในสูตรนะครับแล้วก็หาระยะห่าง บางทีเขาใช้คำอยู่หลายคำ บางครั้งเขาใช้ระยะห่าง บางครั้งเขาอาจจะใช้คำว่าความยาว หรือระยะทาง นะครับ ทั้งหมดนี้ใช้สูตรเดียวก็คือ r เท่ากับรากที่2ของ x 2ลบ x 1กำลัง2บวก y 2ลบ y 1ทั้งหมดกำลัง2ก็จะได้ค่าออกมา ก็คือ r ถ้าถอดรากได้ก็ถอดแต่ถ้าถอดไม่ได้ถอดไม่ต้องถอดนะครับ นี่คือเรื่องที่1ที่เราจะ ใช้ในการทำใบงานที่1ส่วนเรื่องที่2ก็คือ เอาเป็นจุดกึ่งกลาง กึ่งกลางครับ จุดกึ่งกลางก็สมมติให้เป็น A เป็นจุดเดิมครับ x 1 y 1ไปยังจุด B คือ x 2 y 2ถ้าเราต้องการหาจุดตรงกลางตรงนี้ ซึ่งเป็น x กับ y นะครับเราจะหาค่า x หา x ได้จากเอาอะไรกับอะไรบวกกัน x 1บวก x 2
ส่วน 2 ส่วน2ครับ
ส่วนด้วย แล้วก็ y หาได้จาก
y 1บวก y 2ส่วน2 ครับ
ส่วนด้วย 2นะครับนี่คือสูตรที่เราใช้ในการหาจุดกึ่งกลาง และสูตรที่ 3 ที่เราจะได้ใช้ในกิจกรรมก็คือ การหา
ค่าความชัน
ความชัน นะครับ ความชันของเส้นตรง ซึ่งในชีวิตประจำวันที่เราเจอก็ลักษณะของความชันก็การขึ้นตึก ในการเดินขึ้นบันไดเราจะสังเกตเห็นว่าเวลาเราขึ้นบันได ถ้า มันขึ้น ความชันมันมาก เหมือนกับเราปีนต้นมะพร้าวนะครับ ความชันมันจะมากเวลาเราเอา บันไดพาดกับต้นมะพร้าวแล้วขึ้น มันจะขึ้นยาก เพราะความ ลำบากเวลาขึ้นมันจะเหมือนเราจะตก แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราขึ้นบันไดที่เราขึ้นตึกเขาจะทำวิศวกรเขาจะออกแบบว่ามุมที่ขึ้นจะต้องมุมไหนไม่ให้ชันมากไม่ให้ต่ำมากถ้าชันมากแรงที่ใช้จะเยอะ แต่ถ้าต่ำมากระยะทางมันจะเยอะก็จะใช้เวลาในการเดินมากฉะนั้นเขาถึงคำนวณออกมาแต่ละตึกนะครับก็จะสังเกตเห็นได้จาก สิ่งก่อสร้างพวกนี้ได้ชัดเจน ความชันซึ่งสัญลักษณ์ที่เขาใช้ก็คือตัว M ซึ่ง M นี้หาได้จาก สมมติ อันนี้ A เป็น x 1 y 1ไปความชันที่เป็นจุด B ก็คือ x 2กับ y 2นะครับ ความชันเราหาได้จาก y 2ลบ y 1หารด้วย x 2ลบ x 1อันนี้คือการหาค่าความชัน ตัวอย่างเรามีประกอบแล้วในกิจกรรมที่ให้ทำครั้งก่อนนะครับสามสูตรนี้จะให้ทำในกิจกรรมซึ่งเป็นงานกลุ่มเป็นสถานการณ์ที่กำหนดให้ พวกเราต้องช่วยกันแก้ปัญหา มีอยู่5สถานการณ์ ครับ ซึ่งมันจะต้องภาพนี้อนุญาตให้ใช้โทรศัพท์ในการค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ อย่างเช่น รัศมี ใครอาจจะยังไม่เข้าใจทบทวนไปในตัว ก็ต้องไปหาว่ามันหายังไงนะครับ เราเตรียมอุปกรณ์เตรียมสีมาอยู่ใช่ไหมครับ ให้ทาสีตกแต่งเพิ่มเติมตามใจชอบ ใครถนัดอะไรก็ ทำแบบนั้น ไม่ใช่ว่าถนัดเฉพาะระบายสี กลุ่มที่ก็กำหนดตามที่เราจัดกลุ่มครับกลุ่ม1 2 3 4 5ครับ ส่งไปข้างหลังบอสส่งไปข้างหลัง ช่วยกันทำครับ ใช่ครับจุดศูนย์กลาง บ่แล้วมันบอกว่าหาอย่างนี้เป็นรัศมีหาจุดศูนย์กลางมันบอกจุดศูนย์กลางคือ x กับ y มันเป็นอย่าง y จากนั้นมันให้หาอย่าง รัศมีก็คืออะไร รัศมีคืออย่าง R จากไสไปไสในวงกลม จากนี้มานี่ก็คือหาอย่างของมัน หาอย่างของมันอะไรจากนี้มานี่
รัศมี
บ่แม่น
อาจารย์ครับอาจารย์ครับ
หาความยาวมันก็มีสูตรความยาว
อาจารย์ครับ
ครับ
ตัวนี้มันจะไรครับ
มันให้หาอย่างล่ะ
หา หาเอ็ม
ได้เท่าเป็นบ่ตัวที่หูจะได้ว่ามันเท่าบ่เท่า ด้านนี้ตัวที่หูได้ว่าด้านนี้กับด้านนี้มันเท่ากัน ด้านนี้มันเท่ากัน
แม่น แบบ
ความยาวของเส้นนี้เห็นบ่ ความยาวเส้นนี้ได้เท่าใดความยาวเส้นนี้เท่าใดเอามาเปรียบเทียบกัน
เห็นน้ำมันน้ำนะเปรียบเทียบกัน
ใช่ พอแล้วนี่เส้นความยาวคือแค่นี้ไดบ่ได้แม่นแค่นี้ได เห็นบ่เส้นปานผู้บ่ได้กำหนดจุดได้นี่จุดนี้ A B C หาเส้น A ไป B B C C ไป A ไม่เราไม่ได้หาอย่างนะเขาให้หา ระยะห่าง ระยะห่างในจุดไหน
มันเห็น
เราอยากใช้จุด
หาจุด
กลางใช้จุดไหน
อุ้ย หาจุดกึ่งกลาง
กลางที่สองอ่ะ
ไม่หา
ไม่ ลบสองใช่ไหม ลบกับลบ5ลบลบเป็นอะไร ลบสองบวก5 ข้อสองคืออะไร ตัวนี้ของได้อะไร ฮะ เมนโด นี่งานยังไม่เสร็จ มีงานเขียนหน้า อันนี้แค่ระยะห่างใช่ไหม เหลืออะไร
แตกแรง เห็นต่อยโบ
เข้าใจ
ก็โบ้เข้าใจอยู่
เข้าใจเข้าใจ
แต่ตรงไหนที่ถ่าย
เขียนก่อนการตรงนี้ก็ ตอนนี้เราใช้จุดนี้กับจุดนี้ใช่ไหม จุดนี้กับจุดนี้มันคืออะไร เขาเรียกว่าเส้นอะไร มันผ่านอะไรอยู่ ผ่านเส้นผ่าศูนย์กลางเราเรียกว่าเส้นผ่าศูนย์กลาง หาความยาวของเส้นผ่าศูนย์กลางได้เท่าไหร่ 70รัศมีได้เท่าไหร่ รัศมีก็คือจากไหนไปไหน
แล้วจะรู้ได้ไงว่าตัวนี้มันคือเท่าไหร่
ฮะ
แล้วจะรู้ได้ไงว่าตัวนี้มันคือ
ก็นี่ไงเราหาแล้วไง
5 กับ 7
ก็ x เป็น 5 y เป็น 7 ก็เป็นจุด x y ไง
ຂຽນໃສ່
โอเคนะครับนี่คือตัวอย่างงานของกลุ่มที่1ที่ทำเสร็จแล้ว โดย ตอนนี้เวลามัน กระชั้นชิดผมก็เลยจะขอสรุปนะครับข้อที่1ที่เพื่อนทำออกมา เขาให้หาระยะห่างระหว่าง กบกับสุนัข กบอยู่ด้านล่างสุนัขอยู่ด้านบนนะครับ สูตรที่ใช้บนกระดานเราเลือกใช้สูตรที่1 2 หรือ 3 ครับ สูตรไหน สูตรที่ 1 คือระยะห่างระหว่างจุด 2 จุดก็คือจุดที่กำหนดให้ก็คือระหว่างกบกับสุนัขซึ่งคำตอบข้อนี้ สามารถ หาออกมาได้เป็น ระยะห่างมีค่าเท่ากับรากที่ 2 ของ 185 นะครับข้อ 1 นะ ต่อไปข้อที่ 2 จงหาระยะห่างและจุดกึ่งกลางที่กำหนดให้ซึ่งมีรูปอยู่ 2 รูป มีกบกับลิงนะครับ โดยระยะห่างที่วัดได้โดยใช้สูตรระยะห่างเราใช้สูตรที่1นะครับ หาออกมาได้ รากที่2ของ85แต่ละกลุ่มเช็คดูนะครับว่าเหมือนกันไหม ส่วนจุดกึ่งกลาง จุด x ได้ออกมาเป็น0จุด y ได้ออกมาเป็น -1 ส่วน2นะครับนี่คือข้อที่2ข้อที่3จงหาระยะห่างระหว่างการยิงลูกบอลจากด้านล่างไปหาด้านบนนะครับ ระยะห่างที่หาได้ กลุ่มนี้หาได้ออกมาเป็น รากที่2ของ90นะครับ ส่วนจุดกึ่งกลางของลูกฟุตบอล2ลูกนี้ x ได้เป็น -7 ส่วน2 y ได้เป็น1ส่วน2นะ นี่คือข้อที่3ข้อที่4เขาให้พิสูจน์หรือแสดงว่ารูปสามเหลี่ยม จากจุดที่กำหนดให้เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าหรือไม่ แต่ละกลุ่มน่าจะหาได้ครบแล้วสรุปว่ามันเท่ากันไหมครับแต่ละด้าน ไม่เท่าไม่เท่านะครับ มันมีความยาว ด้านนี้ด้าน CB นะครับยาว8ด้าน BA คือด้านนี้นะครับ ยาวเท่าไหร่นะ รากที่2ของ52และด้านที่3ยาว รากที่2ของ52รูปนี้ไม่เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าก็จริงแต่เราสามารถต่อไปอีกได้ว่ามันเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว คือมันมีด้านสองด้านเท่ากันครับมันจะกลายมาเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว แต่ด้านเท่านี่ไม่ใช่เพราะมันไม่เท่ากันทุกด้านมีด้านหนึ่งที่ไม่เท่าเพื่อนนะครับ นี่คือข้อที่4ส่วนข้อสุดท้าย เป็นการประยุกต์นิดนึงที่จะเริ่มต้นในคาบถัดไปก็คือเรื่องของวงกลมตอนนี้เอาพามาหาก่อน ซึ่งในโจทย์เขาให้หาเส้นผ่าศูนย์กลาง บางคนก็หาจุดกึ่งกลางออกมาเพื่อที่จะหารัศมีอันนั้นก็ได้นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางซึ่งที่หาออกมาได้ ตรงนี้ยาวเท่าไหร่นะ เส้นผ่าศูนย์กลางไม่ใช่รัศมียุคนิดนึงเพื่อที่จะเริ่มต้นในคาบเรียนถัดไปก็คือเรื่องของวงกลมนะครับตัวกัญญา เส้นผ่าศูนย์กลางหาได้เท่าไหร่ หาได้เท่าไหร่ครับ10รัศมีได้เท่าไหร่ถ้าเส้นผ่าศูนย์กลางยาว10 5จุดกึ่งกลางนะครับ ได้เท่าไหร่ x เป็นเท่าไหร่ ได้5 y 7นะครับนี่คือ ข้อที่5นี่คือ ตรงนี้เป็นโจทย์ประยุกต์ที่มองเห็นได้ชัดเจนแต่ภาพหน้ามันจะเป็นโจทย์ที่เป็นข้อความซึ่งเราจะต้องวิเคราะห์ตีโจทย์ออกมาว่าโจทย์ให้หาอะไรบ้าง งานกลุ่มข้างหน้า เตรียมตัวนะครับ ในคาบนี้มีใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมมีไหม
ไม่ครับ
ไม่มีนะครับ ถ้าไม่มี โอเคงานแต่ละกลุ่มเก็บรวบรวมนะครับแล้วก็ ส่งเป็นกลุ่ม เกณฑ์การให้คะแนนครูบอกแล้วว่ามันมี5ข้อข้อละ2แต่ว่าสำหรับอีก2คะแนนที่จะเพิ่มให้เป็นคะแนนตกแต่งกลุ่มไหนที่ตกแต่งสวยก็เอาตกแต่งเพิ่มไป ถ้าไม่ตกแต่งก็ไม่มีให้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วหัวหน้า
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณครับ